สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้มาดูโหมด My Faction มีอัปเดต ตู้กาชาใหม่ นี่เลย เป็นแพ็ค Iconic Moment Series สอง นะ มาสดๆร้อนๆ เดี๋ยวไปดูภายในแพ็คว่ามีการ์ดอะไรบ้าง มาดูตรงนี้นะ มันดูง่ายดี โอ้โห เฮ้ย มี Persona Card สองตัวครับ นี่ แต่ว่าเป็นตัวที่แอดมีหมดแล้วอ่ะ ถ้าใครยังไม่มีนี่โอกาสดีอยู่ เดี๋ยวมาดูทุกใบเลย เริ่มจากใบแรก บูกทีศูนย์หนึ่งนะ นี่ Persona Card ครับ ได้ตามรูปนี้เลยอะเป็นเวอร์ชั่นผมสั้นนะ แอดมีแล้วอะมาดู badge โอ้โห ไอ้ badge แรก บวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี นะอ๋อเป็น Persona Card แล้วก็ badge ก็ดีด้วย โอ้โห เรามีอะไรอีก มี Quick Winner นะ อันนี้ก็บวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี แต่ว่าบวกไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ มันเป็นสีเงินกรอบฟ้า ถ้าเป็นสีทองอ่ะ โอเค อ่า มี Rabble Rouser ด้วย เออ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เออ ไปดูใบที่สอง อันนี้เป็น เอ็ดดี้ เกเรโร เก้าเจ็ด มาดู badge มี Quick Winner อ่ะ บวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี มีอะไรอีก อ่า skill สุดท้ายเลย Rabble Rouser สีทอง อ่า ถือว่าโอเค ใบที่สาม เป็น The Fiend Bray Wyatt มาดู badge โอ้ เดี๋ยว โอ้โห มีบวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี อีกแล้ว ไอ้แพ็คนี้มาแปลกเว้ย ดีกว่าไอ้แพ็คที่แล้วอีก อันนี้บวกโบนัสเยอะโคตรเยอะเลย โหทั้งไอ้ badge หนึ่ง badge สองด้วย อันสองจะบวกน้อยหน่อย อ่ามีสองอันเลย แล้วก็มี Rabble Rouser สีทองนะ เออแพ็คนี้โอเคอยู่ แต่เสียดายสำหรับแอดมินนะ นะ ใบต่อมาครับเป็น Big Poppa Pump สกอตสไตเนอร์นะ เป็น persona card ด้วย มาดู badge badge นี่ ไม่ค่อย work แต่ถ้าใครได้ ก็ถือว่าปลดล็อกตัวละครไปนะ เป็น persona card อืม ถ้าเอามาใช้งานในด้านการ์ดนี่ไม่ค่อย work ใบต่อมาเป็นอันบาไฟนะ badge โอ้โห ไม่แจมเลย ตัวต่อไปครับอเล็กซ่าบิดนะ badge พอๆกับอันบาไฟเมื่อกี้เลย ไม่แจม ใบต่อมาเป็นอังเดเดอะไจแอน badge โอ้ เริ่มไม่ดีแล้ว ใบต่อมา เป็นคาเมล่านะโอ้นานๆมาที นะมีรับเบลาเซอร์สีทองโอเค โอ้มี บวกโบนัสด้วยนะ อันสุดท้ายครับ โบนัส เอ็ม เอฟ พี เออคาเมล่านี่โอเคอยู่ ใบก่อนหน้าโอ้ยไม่ work เลย แอดลืมพูดว่าว่าเป็นการ์ดอะไรบ้างเว้ยขออภัยครับ อ่าเป็นอันนี้เป็น diamond นะ <laughs> เพิ่งจะมาพูดเป็นยูย่าดากุนอฟ มาดู badge ไม่แจมเลย สู้คาเมล่าไม่ได้ ใบสุดท้ายครับ เป็นเซรีนาเวกา badge <laughs> ก็คือ การ์ด diamond เนี่ย คาเมล่าดีสุด ส่วน Pink Diamond ก็ ไม่แจมเลยครับ แจมอยู่ตัวเดียวคือ เนี่ยสกอตสไตเนอร์แหละ ปลดล็อกตัว ไอ้ที่ดีสุดน่าจะเป็นนี่แหละพวก Galaxy Opal นะ The Fiend Eddie แล้วก็ Booker T โอเคประมาณนี้ครับทั้งแพ็ค มาดูรางวัล Collection Set Reward นะ ก็เก็บ ให้ครบห้าใบเนี้ย ก็จะได้การ์ด The Iron Sheik อ่าเป็นการ์ด Galaxy Opal มาดู badge โอ้โห สองอันแรกก็แจมเลยครับบวกโบนัส เอ็ม เอฟ พี ช่ำๆ ไม่มี Rabble Rouser แฮะ ก็เอาไว้ติดทีม เอาไว้บวกโบนัสในด่านปั๊มนะ ปั๊มแต้ม อืม ประมาณนี้ อันนี้เป็น Collection Set Reward เซตสอง ได้ของตกแต่ง ไอ ดี ก็เป็นธีม Iconic Moment สอง เป็น Pink Diamond อืม ประมาณนี้ ก็อาจจะเปิดนิดๆหน่อยๆแล้วกัน คงไม่ทุ่มเปิดครับ มันไม่แจ่มสำหรับแอด แต่อาจจะแจ่มสำหรับคนอื่นนะ ที่ยังไม่มีบุกเกอร์ทีศูนย์หนึ่งกับไอ้สกอตสไตเนอร์ แพ็คนี้แหละ โอกาสดี มา เปิดสักหน่อย แอดเอาแค่ได้ตัวละครชายสักหนึ่งตัว แล้วก็ตัวละครผู้หญิงหนึ่งตัว อย่างละตัว จะเอาไว้เล่นอีเวนต์ เดี๋ยวเปิดเสร็จพาไปดูอีเวนต์ต่อ อ่ะ ใบแรก drop มาเลยก็ดี ดีไหม เปิดทีละใบแล้วกัน โอ้ย อันนี้เกลือ อู้ ได้ตัวแจมเลยครับ เป็นคาเมล่านะ การ์ด diamond อ่า ได้ของผู้หญิงแล้วครับ เรียบร้อย ต่อไปตัวละครชายนะ ถ้าได้ก็แอดก็พอเลย จะเก็บ point ไว้ปลดล็อกตัวละครไอ้ persona card นะ ฟืบ เปิดทีละใบ โอ้ย อันนี้เกลือ หลุด rate โอ้โห อันนี้ อันนี้ยังกากเลยครับ กากจัด มา drop มาเถอะ ฟืบแจมหน่อย โอ้โห เกลือ โอเคครับ โอ้โห ได้เป็นอังเดเดอะไจแอนนะ อ่า การ์ด diamond ครับ พอ <laughs> อย่างละตัวนะไปดูอีเวนต์กันครับ ก็ดู upcoming นะ อันนี้ rerun ครับ ไอ อีเวนต์ของไอกาชา Winter Warrior แอดก็ยังไม่มีไอการ์ดมอนเตสฟอร์ด คงอด อันนี้อ่าเป็นอีเวนต์ของไอกาชาอันนี้เลย Iconic Moment สอง นะ ต้องได้การ์ด เอ็ดดี้เกเรโร เก้าสิบเจ็ด เอามาปลดล็อกเนี่ย การ์ด ลิกกี้เดอะดากอนสตีมโบท เป็นการ์ด Galaxy Opal นะ พาไปดู budget โอ้โห สีเงินกรอบฟ้าโคตรเยอะเลย สีทองอยู่สามอัน ก็ดีสุดก็แค่อันแรกอะแลบเบอร์ลาวเซอร์ที่เหลือโห กิ๊กก๊อกมาก การ์ด ระดับสูงสุดนะเนี่ย อ่านี่ อีเวนท์ที่แอดจะเล่น ก็นี่เลย อ้าว รู้สึกว่า มันเป็นแมตช์ tag team ครับ ต้องไปเปิดหาอีกเหรอเนี่ย โอ้ <laughs> ว่าจะประหยัด point ต้องไปหาให้ได้อย่างละสองตัวนะ เอามาเล่นแมตช์ tag team เวงกรรมครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาดูรางวัลก่อน คุ้มไหมเนี่ย อ่า ก็ได้เป็น การ์ด เอ้ยไม่ใช่ ได้เป็นกระชานะ ได้สองแพ็ค ก็ได้แพ็ค Iconic Moment สอง แล้วก็ได้ กระชาย Superstar Series สองนะ อืม <laughs> เปิดต่อดีแบบปะวะเนี่ย ก็ ทั้งหญิงและชายครับ ก็ แมตช์ tag team เหมือนกันเลย เอารางวัลอันนี้ ของผู้หญิงดูดีกว่าแฮะ ได้เป็น ไอ้กระชา Iconic Moment สอง ได้ได้สองแพ็คเลย อ๋อได้เป็นไอ้ cosmetic นะ อันนี้เป็นการ์ดตัวละคร แล้วก็ได้ Superstar Series สอง คล้ายๆกัน แมตช์ tag team ว่ะ <laughs> เปิดต่อเหรอ ก็ได้วะ ออกทั้งชายและหญิงพร้อมกันเลยก็ดี ฟืบ ทีละใบ โอ้โห โคตรกากอันนี้ ไม่ไหวอันนี้ สุดๆ ตอนนี้แอดใช้มาเกือบแสน point แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ตอนแรกมีสี่แสน ปุ๊บ โอ้โห จะเกลือไปไหน โอ้โห ตอนนี้ จะใช้ครบแสน point แล้ว เกลือไปเยอะโคตร อืม <laughs> หลุดเลทอีก อะไรฟะเนี่ย ออกมาเลยไม่ได้หรอ โอ้โห โอ้ย <laughs> อะไรวะ โอ้โห ได้เป็น คอลเลกชัน complete นะ จิกวิลเลียม หลุดเลทไปนู่นเลย โอ้ มาเถอะครับ มันไม่แวบแวบแวบเลยอ่ะ โอ้ได้สัตว์ประหลาด มาทำเพื่อ เกลือมากเลยอ่ะ โอ้ได้อันบาไฟนะอ่าเป็นพิงไดมอนด์ครับ ของผู้หญิงนี่ได้เล่นละ ผู้ชายได้ไหมเนี่ย โอ้โหไดโรมันเลน <laughs> โอ้หลุดเลทไง มาเถอะครับ ขอตัวผู้ชายอะ เอ็ดดี้เลยก็ดี ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ เออ ไปดูผลประกอบการ ก่อนจบคลิป เดี๋ยวดูแบบรวมๆอ่าก็ได้ ประมาณนี้เลยครับ ได้ตัวผู้หญิงสองตัว ไปเล่นอีเวนต์ของผู้หญิงครับ ส่วนของผู้ชายนี่ ขาด คู่หู <laughs> แอดก็ไม่อยากเปิดต่อแล้ว อืมประมาณนี้แล้วกัน ไปลุ้นภายภาคหน้าครับ ก็ คลิปนี้ เอาไว้เท่านี้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย